ถ้าเกิดวันไหนเป็นวันหยุดนะคะ คุณพ่อก็จะมีส่วนร่วมในการเลี้ยงลูกกับลินนะคะ ของเราให้ความสำคัญกับการเลี้ยงลูกมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่แบบว่าเราตั้งใจมีลูกเนาะ เราตั้งใจให้มีแบบว่า เออ คือเป็น
Mm, thirteen.
เป็นการ plan ของพวกเราอะไรเงี้ยนะคะ
Last time we not find fifteen yet.
ในเมื่อเรามีแล้วเรา ก็อยากจะแบบเต็มที่
There more. Go, go
กับการเลี้ยงลูก
over there. Well,
ให้มากที่สุดอะไรประมาณนี้นะคะ เราก็จะเน้นแบบว่าความรักความเอาใจใส่อะไรเงี้ยเออนะคะ
wow. Wow, look well, this.
วัยนี้นะคะลินเชื่อว่าเขา ต้องการความรักจากพ่อแม่มากที่สุด
What this called?
เขาต้องการเรียนรู้กับพ่อแม่นะคะ
Bluefield duck.
ช่วงวัยนี้นะคะ ก่อนที่จะไปเรียนรู้ที่โรงเรียนอะไรเงี้ยเออ
Mm.
เรื่องเบสิกเนาะ พ่อแม่ก็ช่วยสอนอะไรเงี้ย เออนะคะ ก็เขา ก็อยากให้ลูกมีเป็นเด็กที่มีคุณภาพ
I there's nothing here blue.
ไม่ได้แบบไปเดือดร้อนคนอื่น หรือเดือดร้อนสังคมอะไรประมาณนี้ ให้เขาแบบว่า
Mm.
อ่า อยู่ได้ในโลกใบนี้อะไรเงี้ย เออนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็คอย support อยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ แต่อยากให้เขาทำอะไรเองได้อะไร อย่างงี้นะคะก็คือที่นี่เขาก็จะเน้นแบบว่าเน้นให้ลูก
Daddy William build a stone. Daddy
ทำทุกสิ่งทุกอย่างได้เองอะไรอย่างงี้นะคะ
William build a stone.
ลินก็พยายามปล่อยนะคะ อ่า อย่างเช่น ตั้งแต่ทานข้าวเลยนะคะ ทุกสิ่งใส่เสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย เออนะคะ ค่อยๆสอนไปนะคะ บางครั้งสอนครั้งเดียวเขาก็ยังทำไม่ได้หรอกค่ะ ด้วยความที่เขาเด็กเนาะ เออ เขาก็
Oh,
ต้องการความช่วยเหลือ ความเอาใจใส่จากพ่อแม่อะไรเงี้ย
National Flower.
เออ เขาจะได้ทำอะไร เองได้ด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ
Uh, we found little duck there.
แล้วช่วงนี้นะคะ เขาอยู่ในวัยทอง สอง ขวบเนาะ
Yeah, they have fifteen.
เว เวลาพาออกไปนอกบ้านอะไรเงี้ย เขาจะชอบมากๆเลยนะคะ เขาสนุกมากๆเลย ที่สำคัญนะคะ ช่วยลดอาการเหวี่ยงวีน อาการตะโกนเนาะ เพราะว่า
This duck called, oh, they have
อยู่ที่บ้านอันนี้ก็ทำไม่ ได้ อันนี้ก็ทำไม่ได้
and we need to
อะไรเงี้ยเออนะคะ
check how many duck here.
เขาก็จะเกิดอาการหงุดหงิดอะไรเงี้ย พอออกไปข้างนอกแล้วเขาก็ได้สนุกเต็มที่อะไรเงี้ย
Mm.
นอกจากการพาลูกออกไปเที่ยวอะไรเงี้ย นอกจากเขาจะได้เรียนรู้นะคะก็เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้
Mm. And we need to check how many duck there.
ลูกด้วยนะคะ
And check your duck.
ลิน สังเกตว่า
I think we seen this before.
เวลาพาเขาไปที่ไปแบบนี้นะคะ ไปผจญภัยนอกบ้านเขาจำได้นะคะ เขาจำได้ว่าตรงนี้มีอันนี้อะไรเงี้ย อย่างเช่นรถไอติมอะไรเงี้ยเขาจำได้ ไดโนเสาร์ เป็ดอะไรเงี้ยจำได้